ก่อนหน้ารัฐบาลยุคนี้ ทำไมอะคะก๊กอันก็เข้ามาสยายปีกทำโน่นทำนี่ในบ้านเราตำรวจเราไม่มีใครจับอะไรเขาเหรอคะ
อย่าว่าตำรวจเขาจับทหารก็ไม่จับครับ
อ้าวทำไมล่ะ
แม่ทัพบางคนได้มีข่าวว่าทำหมากินด้วยกันนะแบ่งกัน
อ้าว
เพราะอย่างนี้ครับมันถึงปล่อยให้เขมรเข้ามายึดดินแดนเราตั้งสิบเอ็ดแห่ง คนไทยไม่รู้เลย มีแต่คุณสนธิรู้
ขอโทษนะคะทั้งสิบเอ็ดแห่งเนี่ยมันล่วงล้ำเข้ามาทั้งหมดเป็นเวลาหลายปีมาก
สิบปีครับสิบปี
สิบปีเราไม่ทำอะไรเลยเหรอคะ
ไม่มีใครรู้เรื่องเลยและไม่ให้คนไทยไม่รู้เลยไม่ให้พูดกันด้วยนะ และไอ้พวกติ่งทั้งหลายก็ไม่ยอมพูดไม่กล้าพูดกันไอ้ผมนี่มาโวยวายเป็นประจำ จนตอนเริ่มมีเรื่องกันใหม่ๆนะหลังจากจับก๊กอันเนี่ย
ค่ะ
ก็เริ่มตอนเราก็หาว่าเขาลุกดินแดนเราสี่แห่ง
ค่ะ
คนไทยก็โอ้ยรักชาติกันใหญ่โอ้ยสี่แห่งไม่ยอม ไปเชียร์กันใหญ่เลย ก็ด่ารัฐบาลกันใหญ่ว่า ให้เขมรลุกสี่แห่ง ที่เขาปล่อยลุกมาสิบกว่าปีไม่พูดถึงสิบเอ็ดแห่ง ก็รู้สี่แห่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอฮุนเซนตัดสินใจบุก เราเลยซัด เต็มเหนียวเลย ทหารก็เลยรัฐบาลปล่อย free hand แล้วฝ่ายค้านก็มาด่ารัฐบาลใช่ไหมว่าปล่อยให้อำนาจทหารตามอำเภอใจได้ยังไงถูกแล้ว คัมภีร์พิชัยสงครามบอกทหารเมื่ออยู่หน้าศึกไม่ต้องฟังฮ่องเต้
อ๋อ
รัฐบาลนี่มันก็ระแวงอยู่แล้วว่าคนจะด่าเลยปล่อยทหารทำอะไรทำไปเลย เพราะประกาศกฎกระทรวงเขาก็ซัดเต็มที่
ค่ะ
ทหารก็ส่งกำลังเข้าไปยึดหมดทั้งสิบเอ็ดแห่งนะครับ เขามีรายละเอียดไปดูคำแถลงของกองทัพสิ ทั้งสิบเอ็ดแห่งเขาใช้วิธีอะไรบ้างไปยึดแห่งที่หนึ่งวิธีอะไรยึดแห่งที่สองวิธีอะไรยึดทั้งสิบเอ็ดแห่ง แล้วเราก็ตายมากก็ในยึดสิบเอ็ดแห่งเนี่ย คนไทยจึงได้รู้ว่าอ้าว ที่ไหนล่ะเขมรไม่ได้ยึดเสียงล่อสิบเอ็ดแห่ง
ค่ะ
นี่เราได้ดินแดนกลับมาสิบเอ็ดแห่ง นี่เพราะอะไรเพราะรัฐบาลแบบนี้หรือเปล่า
แล้วผมถามหน่อยถ้าเกิดสมมติไม่มีเรื่องไอ้สิบเอ็ดแห่งนี้ก็เงียบ
เป็นของเขมรครับเป็นของเขมร นี่ต้องต้องขอบใจนะว่า เพราะไปทะเลาะกันแบบนี้ไอ้เขมรมันเลยบ้าขึ้นมามันคิดว่าเราไม่กล้าทำอะไรมัน ก็เลยมันแค่มา มาอ้างแค่สี่แห่ง แต่ฐานไทยเขารู้นี่จริงๆมึงล่อสิบเอ็ดแห่งเขาเลยบุกเข้ายึดทั้งสิบเอ็ดแห่งและมีไปดูครับเขาแถลงรายละเอียดหมดแห่งที่หนึ่งเนี่ยวิธียึดยึดยังไง วิธีที่แห่งที่สองยึดยังไงตรงครบสิบเอ็ดแห่งผมนี่สังอ่านในละเอียดหมด จึงรู้ว่ากองทัพเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่ามันมายึดไว้สิบเอ็ดแห่งแต่เขาก็ไม่กล้าพูดเพราะเกรงอำนาจรัฐบาล ยุคก่อน
ค่ะ
พอเขาไปยึดเนี่ยเขาบอกวิธียึดหมดนะละเอียดไปอ่านดูนะครับไปดูเดี๋ยวไปค้นดูนะครับอันนี้เป็นของจริงที่กองทัพเขาแถลงไปดูนะครับ รวมความว่าเราถูกยึดดินแดนสิบเอ็ดแห่งไปตั้งสิบกว่าปีมาแล้วและไม่มีใครรู้
รู้หรือไม่พูด
บางคนบางคนรู้แต่ไม่พูดแต่คนประชาชนส่วนใหญ่ไม่รู้
ค่ะ
และวันนี้สิบเอ็ดแห่งเราได้กลับมาแล้ว ได้กลับมาก็เพราะไอ้รัฐบาลที่เราช่วยกันด่านี่ไง
อ๋อท่านกำลังจะมองว่าไอ้สิบเอ็ดแห่งที่ได้กลับมานี่เป็นผลงานรัฐบาลไม่ใช่ทหารเขาจัดการเหรอคะ
ทหารจัดการครับแต่รัฐบาลก็ปล่อยไง ว่าไปเลย
อ่าเข้าใจค่ะ
เพราะรัฐบาลก็กลัวไปไปไปเที่ยวดึงไปดึงเกมไปดึงผมเนี่ยออกมาเตือนว่าคุณอย่าไปลุ่มล่ามนะทหารก็ประกาศกฎอัยการศึกแล้วลุ่มล่ามเนี่ยเดี๋ยวก็ประกาศเขายึดอำนาจเรา รัฐบาลก็ปล่อยเลย ฝ่ายค้านด่าทั้งในสภานอกสภาใช่ไหมครับว่า รัฐบาลนี่ให้อำนาจทหารเกินไป เห็นไหมฝ่ายค้านไปดูหลักฐานการด่าเต็มไปหมดเลย เพราะเรารัฐบาลที่เราด่าแบบนี้ไงเราถึงได้ดินแดนสิบเอ็ดแห่งคืนมา
คุณไพศาลกำลังจะบอกว่าการที่รัฐบาลบอกว่าให้อำนาจทหารดำเนินการได้นั้นเป็นสิ่งถูกต้อง
ถูกต้อง